สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อจ้า แนวทางเลขลับพระครูบาบุญชุ่มมา เอามาแบ่งปันอีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดปีหกสามเนาะจ้ะเนาะ เป็นแนวทางนำมาแบ่งปันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือแนวทางของพระครูบาบุญชุ่มอีกใบหนึ่งค่ะ เอ่อ เมื่อสองวันที่แล้วนี่ลงไปให้แล้วสองใบเนาะค่ะ อันนี้ลงมาให้อีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขกสิมี ศูนย์สองสองศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสาม สองหนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดหกเก้า เก้าหกเจ็ด ห้าเจ็ดสาม สามห้าเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ และมี เลขเด็ดเลขมงคลเลขดังเลขมงคลเลขที่ถือว่าสิอันแน่นอนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นำมาฝากเด้อค่ะ อันนี้เป็นเลขดังเริ่มดังแล้วจ้ะพี่น้อง เลขเจ้ามือย่านค่ะ เพิ่นเพิ่นบอกว่าเลขเจ้ามือผวาว่าซั่น มันเป็นเลขเด็ดเลขมงคลค่ะพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตามลอตเตอรี่มาก็ฟ้าวไปซื้อก่อนมันสิแพงค่ะพี่น้องค่ะ เลขดังเลขมงคล คาดว่า เลขชุดนี้อาจสิ อันแล้วค่ะพี่น้องสำหรับเจ้ามือ และก็มีเลขมงคล มาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะ ขอทรงขอจงทรงพระเจริญ พระพันปีหลวงค่ะพี่น้องค่ะ อันบ่ผิดก็ขออภัยเด้อพี่ อันนี้คือเลขมงคลพระพันปีหลวงค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเป็น เลขมือ เป็นเลขอ่าพระชนมายุ แล้วก็เลข วันเกิด เลขวันเกิดเลขเดือนเกิด เลขพศเกิด เป็นเลขมงคลของพระพันปีหลวงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเว้าผิดก็ขออภัยเพื่อนๆในเด้อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาแวะเข้ามารับชมเด้อพี่น้อง รวยๆๆค่ะ